ข้าวผัดที่เหลืองทองครับเคล็ดลับง่ายๆครับผมมาวันนี้เราจะไปทำข้าวผัดสีเหลืองทองกันเลยไปไปทำกันเลย อันดับแรกเราจะตีไข่ใส่ไว้ในถ้วยก่อนเลย ไข่ไก่สามฟอง นี่เราก็ตีให้เข้ากันไปเลย แล้วเราก็ตั้งกระทะ ตั้งกระทะแล้วเราก็เติมน้ำมันลงไป เติมน้ำมันพืชลงไป แล้วราดให้ทั่วกระทะไปเลย นี่ ราดให้ทั่วกระทะ แล้วเราก็รินน้ำมันออกสักนิดนะตักออกสักนิดเพราะว่าน้ำมันของเรามันเยอะเกินไป เราก็ตักออกสักนิดนี่ เราก็ราดน้ำมันของเราให้ทั่วกระทะ แล้วเราก็เอากระเทียม กระเทียมสับของเราลงไป ลงไปคั่วให้หอมเลยนะ นี่ครับคั่วให้หอมไปเลย แล้วเราก็เอาข้าวสวยข้าวสวยของเราลงไปผัด นี่ ผัดผัดในไฟที่ร้อนจัดนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ข้าวของเราแห้งนะครับ ผัดผัดในไฟที่ร้อนจัด ข้าวของเราจะได้แห้งๆนะนี่ พอข้าวของเราเริ่มแห้งแล้วเราก็จะเอาไข่ไก่ที่เราตีไว้ ลงมา ลงมาเคลือบในข้าวของเราเลยนี่ เคลือบในข้าวของเราให้ทั่วเลยนี่ นี่คือเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับของการ ผัดข้าวให้เป็นสีเหลืองทองนี่เราก็เร่งไฟขึ้นเลยทีนี้ เร่งไฟขึ้นเพื่อที่ว่าให้ข้าวของเราแห้ง ข้าวของเราแห้งแล้วมันจะไปเคลือบลงในเม็ดข้าวเราก็จะได้ข้าวที่เหลืองทองนี่ เราก็ผัดให้ข้าวของเราแห้งไปเลย เห็นไหมทุกคนสังเกตไหมข้าวของเราเริ่มแห้งแล้ว นี่พอข้าวของเราแห้งแล้วเราก็ผ่อนไฟลง ผ่อนไฟลงแล้วเราก็ปรุงรสด้วย ปรุงรสด้วยซอสแม็กกี้นี่โรยให้ทั่วไปเลย ซอสแม็กกี้ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวสักนิด น้ำตาลทรายขาวแล้วก็พริกไทยป่น นี่แล้วเราก็คนให้เข้ากันไปเลย เราก็ผัดให้ส่วนผสมของเราเข้ากันไปเลยนะครับ พอส่วนผสมของเราเริ่มเข้ากันแล้ว เราก็จะตบท้ายด้วยต้นหอมซอยนี่โรยด้วยต้นหอมซอย เป็นอันเรียบร้อยครับ สำหรับเคล็ดลับการทำข้าวให้เป็นสีเหลืองทองแบบนี้ครับเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ ข้าวผัดที่เหลืองทองครับเคล็ดลับง่ายๆครับผม